สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ใหม่ของผมนั่นเองนะครับ จะเป็น Channel ของ Claim Free Digital Money นั่นเองนะครับ เป็น Channel ที่จะมาทำคลิปเก็บเงินดิจิตอลที่มีแพร่หลายในโลกอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินดิจิตอลอะไรก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวเราไปดูการเก็บเงินกันนะครับ ซึ่งการเก็บเงินแต่ละเว็บไซต์นะครับ ไม่ได้มากเท่าไหร่นักก็จะได้ทีละนิดหน่อยนั่นเองเนาะผมก็มาทำให้ดูว่าเก็บได้ไหมนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยคุณต้องมีกระเป๋าเงินก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูซิว่า เว็บไซต์ที่เราจะไปเก็บเงินเนี่ยใช้กระเป๋าเงินดิจิตอลอะไรนะ วันนี้จะเป็นเว็บไซต์นี้นะครับ เป็นเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ จี อาร์ แปด Faucet Script Demo นะครับนะครับ ตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะเก็บหรือว่าดูข้อมูลจากเว็บไซต์นี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดู balance นะครับ balance หรือว่า หลายๆคนอ่านว่า balance นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมาดูตรงนี้นะครับว่ามีหรือเปล่าทางเว็บไซต์เขามีเงินพอที่จะแจกเราหรือเปล่านะครับ นะครับ ตอนนี้มีอยู่ที่ สี่สิบสาม ซาโตชินั่นเองนะ ทีนี้เรามาดูว่าเว็บไซต์เนี้ยเขารองรับกระเป๋าเงินดิจิตอลอะไรนะครับ เราก็มาดูในหัวข้อ this faucet request อ่ะ ตรงนี้นะครับ อันนี้เขาก็จะแจ้งชื่อ แพลตฟอร์มหรือว่ากระเป๋าเงินดิจิตอลที่เขารองรับนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น FAUCETPAY Account to Claim นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีกระเป๋าเงินดิจิตอลของ แพลตฟอร์ม FAUCETPAY Account นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ แนบลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆกดไปได้เลยนะครับ ลิงก์ที่ผมแนบใต้คลิปวิดีโอคือปลอดภัย นะครับ แล้วก็เป็นลิงก์ที่ทำการย่อย่อเพื่อที่จะให้สั้นลงแต่ว่าไม่ได้แฝงโฆษณาอะไรเลย นะครับ กดติดตั้งให้กด กดลิงก์แล้วก็เข้าไปที่เว็บได้เลยนะครับ ทีเนี้ยนะครับ เว็บไซต์เหล่านี้นะครับ จะมีโฆษณาอะไรต่างๆนะครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการแสดงข้อมูลที่ น่ารำคาญนะครับ หรือว่า เราไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับ ก่อนที่เราจะไปเคลมหรือว่าเข้าเว็บไซต์อะไรพวกนี้เราไปติดตั้งนะครับ ติดตั้งตัว ส่วนขยายของ Google Chrome ที่เป็น ADBlocker นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ FASTFORWARD นะครับ ตรงนี้ สองตัวนี้ผมแนะนำให้คุณทำการติดตั้งนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณติดตั้ง คุณก็จะเก็บเงินดิจิตอลกับเว็บไซต์ที่แจกเงินฟรีต่างๆนะครับ ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ จากที่เราจะต้องเสียเวลากับการโดนครอบลิงก์มั่งหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายกว่านะครับ ก็จะไม่โดนอะไรพวกนั้นนั่นเองเนาะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราติดตั้งสองอันเนี้ยด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มความความปลอดภัยในการท่องอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนั่นเองนะครับ นะครับโอเคเมื่อเรา ติดตั้งหรือว่าดูเครื่องมือที่เราจะใช้กับเว็บไซต์นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาทำการ เก็บเงินดิจิตอลนะครับ แต่เราต้องไปดูกฎกติกาของเขาก่อนว่าเขาแจ้งว่าอะไรนะครับ กฎกติกาของทางเว็บไซต์นี้นะครับ เขาแจ้งว่าเราสามารถเก็บเงินได้ที่หนึ่งซาโตชิหรือถ้าเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับ นะครับ เราสามารถเก็บได้ทุก นาทีนะครับ ทุกๆหนึ่งนาทีนั่นเองเนาะ แล้วก็วันหนึ่งเราสามารถเก็บได้สองครั้งต่อวันนั่นเองนะครับ ซึ่งเว็บไซต์เก็บเงินดิจิตอลหรือว่าแจกเงินดิจิตอลเนี่ยมีมากมาย เราเก็บเว็บไซต์นี้เสร็จนะครับ เราก็ไปเก็บเว็บไซต์อื่นต่อก็ได้นะครับ นะครับ วันนี้ก็จะบอกนะครับ claim one satoshi นะครับ แล้วก็บอกว่า zero zero อ่า zero dot zero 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 five ยู เอส ดี นะครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็น every minute นะครับ เก็บได้หนึ่งนาทีนะครับ ทุกๆหนึ่งนาทีนะ you have to claim left today นะครับ เราสามารถเก็บได้สองครั้งต่อวันนั่นเองนะครับ ต่อมาในช่องถัดมานะครับ ตรงนี้เป็นช่องที่เราต้องใส่ ที่อยู่บัญชีหรือว่า เลขบัญชีกระเป๋าเงินดิจิตอลของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเขียนไว้ว่า enter your bitcoin address นะครับ ตรงนี้ ให้เรานะครับกลับไปที่กระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเนาะเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้แล้วก็กดไปสมัครกันได้นะครับ นะครับ ในกระเป๋าเงินดิจิตอลของเราเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะมาหน้านี้นะครับ ให้เรานะครับไปที่ โปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับ จากนั้นกด deposit ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้ หรือว่าของใครนะครับ ของใคร ขึ้นหน้านี้อยู่แล้วก็สามารถมาคัดลอก กระเป๋าเงินหรือว่าที่อยู่กระเป๋าเงินของคุณได้เลยนะครับ หรือว่าของใครไม่เข้าหน้านี้ก็มาเลือกเมนูข้างบนก็ได้นะครับ เลือกมาที่ Wallet ตรงนี้นะครับ หรือว่ากระเป๋าเงินนั่นเองนะครับ เมื่อเรามีกระเป๋าเงินแล้ว จากนั้นให้เรา มาที่สกุลเงินที่เราจะทำการเคลมกับเว็บไซต์นู้นนะครับ มาเอา address นะครับ สกุลเงินเมื่อสักครู่เป็นสกุลเงินอะไรนะ เป็น บี ที ซี นะครับ เป็น บี ที ซี หรือว่า Bitcoin นั่นเอง ทีนี้เรากลับไปที่กระเป๋าเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูตัวย่อที่เป็น บี ที ซี อันนี้ก็จะเป็น บี ที ซี นะครับ เหมือนกับที่ทางเว็บไซต์เมื่อสักครู่ ทำการแจกนั่นเองนะครับ ทีนี้ทีนี้เราก็ไปทำการเอาที่อยู่กระเป๋าเงินดิจิตอลของเราโดยไปที่คำว่า deposit ของสกุลเงินนั้นๆนั่นเองนะครับ กดไปเลยหนึ่งครั้งนะครับ deposit คือการรับเงินนั่นเอง เมื่อขึ้นมาแล้วจากนั้นให้เรานะครับ มาดูตรงช่องของคำว่า deposit address ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็มากดคัดลอกตรงด้านขวามือตามเมาส์ของผมเลยนะครับ กดคลิกเป็นหนึ่งครั้งได้เลยนะครับ ระบบก็จะทำการ คัดลอกให้อัตโนมัตินั่นเองนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดก็สามารถคลุมดำตรงช่อง ได้นะครับ แล้วก็คัดลอกไปได้นะครับ เมื่อเราคัดลอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิดไปได้เลยเนาะหรือว่าจะเปิดค้างไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็กลับไปที่เว็บไซต์ที่ทำการแจกเงินหรือว่าที่เราจะเก็บเงินนั่นเอง คลิกขวาวางในช่อง Enter your Bitcoin address นั่นเองนะครับ คลิกขวาวางไปเลย เมื่อวางเสร็จแล้วกดตรงคำว่า Login หรือว่าปุ่มกดสีฟ้าๆหรือสีน้ำเงินนั่นเอง กดไปเลยนะครับ เมื่อขึ้นแบบนี้นะครับ เขาบอกว่า captcha นะครับ captcha so captcha นะครับ captcha dash click on the anti-bot link in the following นะครับ order to continue เขาบอกว่าเราต้องเลือกข้อความตามที่เรียงข้างบนเนี่ยนะครับ เลือกอย่างนี้เป็น L O R D L I E R นะครับ เราก็ไปเลือกตามข้อความที่เรียงตามลำดับนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ไปเลือกก่อนนะครับ โอเค เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ เรากด verify captcha นะครับ เมื่อเรากด verify captcha นะ ก็รอสักครู่หนึ่งให้เว็บไซต์ทำการโหลด โอเค เมื่อโหลดเสร็จแล้วเขาขึ้นว่าอะไร captcha was invalid try again นะครับ เราทำ captcha ไม่ถูกต้องเนาะ เอาใหม่นะครับ กด login ใหม่นะครับ กด login ใหม่ทีเนี้ยเรามาเลือกเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เรียงตามที่เขาแจ้งนะ กดเลือกไปเลย นี่จะเป็นอะไรนะครับ อันนี้เป็นตัว P ขึ้นต้นไม่ใช่นะครับ เป็นตัว S ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว P จากนั้นมาเลือกคำว่า Head Captcha ต่อนะครับ แล้วก็กดว่ายืนยันว่าเราไม่ใช่มนุษย์นะครับ เราไอฉันเป็นมนุษย์นะครับ ไม่ใช่มนุษย์เราพูดอะไรไปเนี่ย กดว่าฉันเป็นมนุษย์นั่นเองนะครับ เมื่อเรากดไปก็จะขึ้นรูปภาพให้เราเลือกแบบเนี้ย เราก็ไปดูว่าตัวอย่างเขาบอกอะไร อย่างอันเนี้ยนะครับ ตัวอย่างเขาบอกให้เรากดที่เป็นหูฟังนะครับ เราก็เลือกไปหูฟังอันไหนที่เป็นรูปหูฟัง เราเลือกให้หมดนะครับ มีสองรูปก็เลือกสองรูป มีสามรูปก็เลือกสามรูปนะครับ หรือว่าจะมีแค่หนึ่งรูปก็เลือกแค่หนึ่งรูป จากนั้นกดตรวจสอบนะครับ เมื่อขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ แปลว่าเรายืนยันกับเจ้าตัวโปรแกรมเสร็จเรียบร้อย แล้วก็กด verify captcha ไปได้เลยนะครับ เมื่อเรากด verify captcha แล้วนะครับ เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เว็บไซต์ก็จะพาเราเข้าสู่หน้านี้แล้วนะครับ ทีนี้หน้านี้นะครับก็จะเป็นการเคลมเงินหรือว่าเป็นการเก็บเงินดิจิตอลนะครับ ในการเก็บเงินนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์มากดตรงคำว่า go to sponsor link ตรงนี้นะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตั้งนะครับ ให้ไปติดตั้ง สอง ตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ADBlocker นะครับ แล้วก็ FASTFORWARD นะครับ เพราะจะช่วยให้ขั้นตอนต่อไปเนี้ยง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เราไปกดกันเลยที่ go to sponsor link นะครับ ก็กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เว็บไซต์ก็จะ ไปสู่เว็บไซต์ข้างนอกนะครับ อย่างอันนี้ก็จะขึ้นว่า click here to continue นะครับ ก็คลิกไปเลยว่าคลิก ที่ปุ่มกดที่ผมอ่านเมื่อสักครู่เลยนะครับ เขาบอกว่า คลิกตรงนี้เพื่อที่จะไปต่อนั่นเองนะครับ เราก็คลิกไป เมื่อเราคลิกไปแล้วนะครับ เว็บไซต์ก็จะพาเราเข้าไปสู่หน้าถัดไปนั่นเองนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะให้เรา ยืนยันนะครับว่า I'm not a robot ฉันไม่ใช่ robot หรือว่าฉันไม่ใช่หุ่นยนต์นั่นเองนะครับ ก็คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งเลยนะครับ เพื่อยืนยันว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะ แล้วจากนั้นเลื่อนมาคลิกตรงคำว่า click here to continue นะครับ ตรงนี้ นะครับ แปลว่าเราให้ให้เราคลิกตรงนี้เพื่อที่จะไปต่อนั่นเองนะครับ ก็คลิกต่อเลย เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ เว็บไซต์ก็จะโหลดเข้าสู่หน้าถัดไปนั่นเอง ในหน้าถัดไปก็จะเป็นการนับเวลาถอยหลัง ประมาณ สิบ วินาทีนะครับ เราก็รอให้ตรงนี้นับจนเสร็จนั่นเองนะครับ เมื่อนับเสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดตรงคำว่า get link ตรงนี้นะครับ ตรงปุ่มคำว่า get link นะก็กดไปเลย นะครับ กดตรงคำว่า get link ไปเลยนะครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะ ให้เว็บไซต์ทำการโหลดข้อมูล โอเค เมื่อเว็บไซต์โหลดข้อมูลเสร็จก็จะแจ้งว่า one satoshi was sent to your faucet at FaucetPay account นะครับ Want to learn more check check out all faucet list นะครับ update update only นะครับ ตรงนี้นะครับก็ให้เราไปที่กระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับ เพื่อทำการเช็คว่ามีเงินเข้าหรือเปล่านะ เขาบอกให้เราไปเช็คที่กระเป๋าเงินดิจิตอล FaucetPay ของเรานั่นเอง ทีนี้เรากลับไปที่กระเป๋าเงินดิจิตอล FaucetPay ของเรา แล้วก็ไปทำการเช็ค เช็คที่ไหน เช็คที่ในหน้า Overview ตรงนี้นะครับ ก็คลิกไปเลยนะ ในหน้า Overview นะครับ เราก็เช็คว่ามีเงินเข้าไหม เมื่อกี้เราเก็บเงินที่กระเป๋าเงินดิจิตอล FaucetPay นะครับ แล้วก็เป็นของเว็บไซต์ จี อาร์ แปด นะครับ หรือว่า จี อาร์ เอ็กซ์ อ่า Faucet Demo นะครับ ตรงนี้นะ ก็เข้ามาแล้วนะครับที่ หนึ่งนะครับ หนึ่งซาโตชินั่นเองครับ ขอเรียกสั้นๆนะ หนึ่งซาโตชินั่นเองนะ ก็เป็น เข้ามาในวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแสดงสถานะเรียบร้อยนะครับว่า ผมเนี่ยได้ทำการเก็บเงินดิจิตอลที่เป็นสกุลเงิน บี ที ซี หรือว่า bitcoin จากเว็บไซต์ จี อาร์ เอ็กซ์ Faucet นะครับ Faucet Demo นะครับ เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะสำหรับใครที่ต้องการเก็บเงินดิจิตอลกับเว็บไซต์ที่ผมได้นำมาทำคลิป กับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์สามารถกดได้เลยปลอดภัยนะครับ แต่ก่อนที่จะ เล่นเก็บเงินกับเว็บไซต์ต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมแนะนำจริงๆนะครับ ให้คุณไปติดตั้งส่วนขยายของ Google Chrome เพื่อที่จะง่ายในการเก็บเงินดิจิตอลนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตั้งกันด้วยนะ ไม่ยากนะครับในการติดตั้งก็แค่กดติดตั้งนะครับ หรือว่ากดรับ อ่า extension หรือว่าส่วนขยายของ Google Chrome นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครใช้เบราว์เซอร์อื่นก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะสามารถติดตั้ง ส่วนขยายในส่วนที่เป็นของ FASTFORWARD ได้ไหมนะครับ อย่าง Opera นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าติดตั้งได้ไหมนะครับ ก็ลองไปทดลองใช้กันดูนะครับ ผมก็ไม่เคยลองด้วยกับเบราว์เซอร์อื่นนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็เก็บเงินเสร็จเรียบร้อยนะสำหรับใครที่จะ กดติดตามกด Subscribe กดติดตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากดติดตามแล้วคลิปวิดีโอลงบ่อยเกินไปแจ้งจนน่ารำคาญก็สามารถกด กดปิดกระดิ่งไปได้นะครับ กดปิดการแจ้งเตือนไปก็ได้นะครับ แต่อย่า unfollow กันเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับว่าเราจะมาเก็บเงินต่อเว็บไซต์ใดอีกนะครับนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กับ Channel Claim Free Money อ่า Claim Free Digital Money นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ